ล่าสุดนะครับผมอัปเดตแล้วนะจ๊ะวัยรุ่นโอ้โห บอกเลยดู มันจะเป็นรูปบ้านเลยนะโอ้โห เฟี้ยวจ้าดูดิพื้นที่รอบข้าง โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผมเย้ เกมผมวันนี้เราอยู่กับเกม Racing Master นั่นเองผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาแต่งรถกันแล้วก็เอาไปลองขับดูนะครับผมล่าสุดนะครับผมอัปเดตแล้วนะจ๊ะวัยรุ่นโอ้โห
Okay.
บอกเลยดู มันจะเป็นรูปบ้านเลยนะโอ้โห เฟี้ยวจ้าดูดิพื้นที่รอบข้างอย่างเท่ดูดิอันนี้เป็นคฤหาสน์เรียกเรียกง่ายๆว่าคฤหาสน์เลยนะเนี่ยโคตรสวยอย่างเอาอย่างสุดนะครับเกมโอ้โหดูดิ คฤหาสน์ข้างทะเลเฟี้ยวจ้าดมีสระว่ายน้ำด้วยโอ้โหอย่างเฟี้ยวแล้วก็กิจกรรมอัปเดตมาก็คือนี่เลยนะครับผมกาชารถบอกได้เลยหลังจากที่เราเพิ่งสุ่มไป แล้วเพชรเราก็เหลือแค่เนี้ย จะสุ่มได้แล้ววะโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยนี่ บุคติ ล่าสุดเราเพิ่งสุ่มไป โอ้โหแม่เจ้า บอกได้เลยว่า มันแรงมาก ตัวใหม่ อือหืออันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะครับผม ปอร์เช่สมัยไหนวะเนี่ย อ้าว อุ้ยแรงจัดนะรถรุ่นนี้ ปีเก้าเก้าหนึ่งอะไรเนี่ยเก้าหนึ่งหนึ่งสวัสดียอด แล้วก็นี้ครับผมรุ่นสปอร์ตคันเนี้ยบอกเลยโคตรสุดจริงๆนะคันเนี้ยโคตรสุดพี่เล่นในมือถือโคตรแรงเนี่ยคันเนี้ยโคตรสุด แล้วเรามีหนึ่ง เอาเลยปะล่ะ <laughs> เอาเลยปะล่ะ แชทคืออะไร อันนี้มีหก อยากจะสุ่มมากเลย เอาเลยปะล่ะ ถ้าออกนะโคตรฟุกอะ เปี้ยง ข้ามเลยครับผม โอ้ยอย่าหวัง เอ้า มือลั่นโทษที โอ้ ทีหลังอย่าลั่นนะวุฒ พอจบเหลือโอ้ my god เราจะได้เพชรไหมเนี่ยขอเพชรหน่อยเอาไว้แต่งรถมาผมเข้าเรื่องเลยผมเดี๋ยวเรามาแต่งรถกันหลังจากที่พี่ให้คำมั่นสัญญาไว้กับวัยรุ่นวันนี้เราจะมาแต่งรถรุ่นอะไรดีเอ่ยแม็กลาเรนปะล่าเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะผมพี่ login ไปแล้วนะจ๊ะเจ็ดวันพี่ได้รถคันนี้มาแล้ว อ่าแล้วก็นี่พี่ก็อัปเดตเป็นวันที่สองพี่จะได้กล่อง Lamborghini มานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปอันนี้ไม่ใช่ Evora เออมันเปลี่ยนรุ่นมันเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยนี่หว่านี่เราจะได้รุ่นนี้นะ ต่อไปวันที่เจ็ดเอ่อวันนี้เราจะแต่งรถรุ่นอะไรดีครับผม อันดับแรกเลยจะแต่งแม็กลาเรนเหรอแต่ว่าเครื่อง ทรัพยากรยังไม่พอรุ่นนี้เลยไหมล่ะว้าว อันนี้พี่เพิ่งจัดไปนะครับผมขออภัยด้วยที่พี่ไม่ได้แต่งให้ดูนี่เฟี้ยวบอกเลยอย่างเอาอะคันนี้อะโคตรแรงอะมัดแต่งอะมา ตัดสินใจแล้ว Lotus Sport
Okay.
ไปเลย Evora ของเราวันนี้เอาจะแบบโอ้โห มันแรงอยู่นะเนี่ยพูดถึงอ่ะอันดับแรกแล้วผม step เครื่องนะพี่ว่าน่าจะได้เลเวลสี่ว่ะดูทรงละ เลเวลสองครับผม stack อยู่ที่ห้าสิบห้าเลเวลสามครับผมโอ้มันใช้ลูกสูบอันนี้ด้วยว่าโอ้โหไม่อยากใช้เลยอ่ะมันแรงจริงเปล่าวะเนี่ยไว้ใจได้เปล่า มันต้องมาให้สุด ไหนๆก็มาแล้วเวลห้าไปเลยวัยรุ่นโอ้โหนิดเดียวว่า ซื้อได้ปะ ซื้อได้ปะ ไหนๆมันก็มาละ นี่ เวลขั้นสุดต่อไปครับผมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบไฟระบบไฟ แล้วเลเวลห้าอ้าวจะพี่จะสุดไปไหน ไปครับผมระบบช่วงล่าง อุ้ยไม่พอว่าอืมช่วงล่างขาดนี่นะติดไว้ก่อน ต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรโครงโครงโครงหลักโครงหลักของเครื่อง นี่ ขาดช่วงล่างผมไม่เป็นไรนะนิดเดียวเองช่วงล่างแค่แค่พวกนี้มันไม่ได้ เซนซิทีฟมากดีเราเน้นความแรง
Okay.
นี่ โอ้โหโคตรแรงนะ my god อัพเลยครับผม step นี่บวกไปหนึ่งบวกสามครับผมความแรง diff diff เอา diff เปล่าวะ diff มันก็จะเสียค่าสูงทุยเดี๋ยวรถรุ่นนี้มันดีมาก diff ไม่เอานะเพิ่มความเร็วไว้ละ diff ไม่เอาอันนี้เพิ่มอะไรวะอันนี้ไม่เพิ่มอะไรไม่เพิ่มสติอะไรเลยเหรออันนี้ไม่เพิ่มอะไรนะเพิ่มแค่ไม่เพิ่มอะไรเลยโอเคดีแล้วที่เราไม่ได้อัพนี่จะเอาทรงตัวหรือเปล่าวะ ไม่เอา diff นี่เอาทรงตัวนะเพราะว่าเราต้องเอาทรงตัวเพราะว่า diff มันสูงแล้ว diff มันสูงแล้ว แจ๋วแค่นั้นแหละ ต่อไปครับผมระบบสีตัวถังรถยนต์ ไม่มีนะฮะ อ่าระบบโอ้โหท่อไม่ก็อ่าเอาเอา clean clean หน่อย โอ้โหไม่ก็มันใหญ่เกินไปเป้าวะมันใหญ่ไปอีกเป้าไอ้น้อง โอ้โหไม่สวยเลยว่ะ รูปทรงไม่สวยเลยไม่เอานะนี่เดิมๆก็สวยละเราค่อยไปใส่โหลดนี่ ใส่ลิ้นข้างครับผมลิ้นข้างลิ้นข้าง เอาแบบสวยๆนี่ เรียบๆหรูๆดูแพงนะฮะ ที่ว่าจะพี่ว่านี้สวยดีวะ นี่สวยดี ลิ้นหน้าไม่มีเหรอวะ วิลิ้นหน้าไม่มีนะครับลิ้นหน้ามีมาให้แล้วนะฮะโอ้ใส่แค่ลิ้นข้างครับผมโอ้ สวยจัดสไปเลอร์สไปเลอร์ไม่มีด้วยนะฮะรุ่นนี้โอ้โห เหมือนรุ่นที่แล้วเลยครับผมนั่นมันน่าจะกลางปีกหรือเปล่าวะต่อไปครับผม ระบบสีสีเราจะเป็นสีอะไรวะรุ่นนี้ เอ๊สีขาวเรามีเยอะแล้วนะฮะ เปลี่ยนเป็นสีอื่นบ้างนะโอ้ยเทาแลมโบเหรอวะแม่งเนี่ย โอ้โหตัดแดงจัดลูกพี่เฟี้ยวเกินทุกคนสีอะไรดีวะ part นี้เราจะจะเอาสีอะไรดีอะอุ้ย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 ว้าวว้าวว้าว น้ำเงินจ๋าเลยปะ อันนี้น้ำเงินออกฟ้าฟ้านิดๆนี่น้ำเงินจ๋าไปเลยครับผมนี่แหละ เฟี้ยว
Okay.
ไปครับผมกระจก อุ้ยฝากระโปรงว่าวัยรุ่นฝากระโปรงต้องเอาด้วยหรอ โอ้มันเป็นแบบนี้อ่ะมันสวยปะเนี่ยขออนุญาตดูแป๊บมันจะเป็นรถสปอร์ตไปเลยว่ะไม่เอาไม่สวยเฟรมเอาเป็นเอ่อสีทองกับสีม่วงเนี่ยสีทองพี่ชอบสีทอง สีทองเลยละกัน ไฟหน้าผมแรปดำนะ นี่ ทรงดุโอ้ อุ้ยสวยเกินดูพี่เอ่อสติกเกอร์เราจะติดดีไหมนะสติกเกอร์นี้ไม่เคยแต่งเลยว่ะ กลัวแต่งแล้วมันจะบิดเบี้ยวเพี้ยนเพี้ยนยังไงไม่รู้อะจะลองดูไหม อันนี้ลองนะ อุ้ย ว้าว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  อุ้ยอุ้ย ยีดเค เฟี้ยวจัดอย่างเอาอ่ะจานข้างหลังด้วยปะ ข้างหลังมันต้องเอาอันนี้ด้วยปะ โอ้แม่งยากจัด นี่ โอ้โหเอ็กอาร์สมาร์ทด็อกแค่นั้นแหละ โอ้ลูกพี่หล่อเกิน หล่อเกินหล่อเกิน อุ้ยหล่อเกิน ลายข้างไหม โอ้ยเท่เกินลูกพี่ โอ้โห โอ้โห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  ประมาณไหนวะ น้องๆพี่จำไม่ได้ ประมาณนี้ นี่ โอ้โห เฟี้ยวจัดเป๊ะเวอร์ไม่เป๊ะเป๊ะตรงไหนวะ โอ้โห หูยหูยรถโคตรสวยอ่ะ โอ้แต่งลายเองด้วยแค่นี้แหละครับผมเยอะไปเดี๋ยวมัน ไม่สวยนะครับสเต็ปโชค สตักปรับเกลียวตัวนี้มันปรับได้แค่นิดเดียวเองนะนี่แค่นี้นี่มันโหลดได้แค่นี้แต่เราจะไม่ครับผมนี่เพิ่มมาแค่สี่สิบเพชรเองนะ ฟาบ ฟาบ อ้าวเราใช้ไปกี่เพชรแล้วตอนนี้สองร้อยครับผมโอเคได้อยู่อันนี้โหลดเสร็จเรียบร้อยนะโอเค ล้อเอาเป็นเอ่อ เราจะแบะไหม แบะสักสองนะสเต็ปสองเนี่ยกำลังสวยพี่ ลองอันนี้มาแล้วสเต็ปสองนี่กำลังสวยเลยล้อแบะ นี่ว้าว เฟี้ยวจัด ล้อแม็กครับ เออเอาติซุมไหมเดี๋ยว เราเลือกล้อก่อน อันดับแรกผมปรับระดับความกว้างของล้อก่อนนะ ล้อบางไปเป้าวะ ต้องมีแบบเออมียางนิดๆหน่อยมาเลือกลายล้อแม็กกัน อื้อหือไม่ก็ ขออนุญาตดูลายแป๊บ ลายไหนจะเข้ากับรถคันนี้ครับผมเราเรามาดูกัน เฮ้ยลายนี้ไหมเออ แต่พี่ชอบล้อนี้ว่ะ แม่งทรงสวยจัด ล้อนี้ก็สวยนะ อุ้ยพี่ว่าพี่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 เอาล้อนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยล้อเนี้ย โอ้โห my god เลือกสีได้ด้วย หืม จะเอาดำเหมือนเดิมนั่นแหละดีละ สีเดิมมันสีอะไรวะโอ้ยสีไทเท ไทเทก็สวยนะพี่ว่า ขอบไหมขอบขอบ อุ้ย เย็ดเค เฟี้ยวจัด เย็ดเคเอ้ยแล้วขอบแดงเปล่าวะเพราะว่าทรงรถมันขอบแดงนะ ขออนุญาตแป๊บ ขอบแดงดิ หือไอแม่ย้อย โอ้ my god ปั๊มเบรกแดงด้วยนะผม อู้ยโคตรสปอร์ตซิ่ง จริงๆจังจ๋า แต่เหมือนจะเลอะเทอะไปหน่อย ก็จะเอาขอบเงินเหมือนเดิมนี่พี่ว่าขอบเงินเหมือนเดิมนี่สวยละ นี่อย่างนี้เลยสวยละ มันเอาไว้เอาไว้โชว์ปั๊มนะ เพชรเท่าไหร่วะสี่ร้อยสี่สิบแล้ว พออยู่นะดูทรงละ ดูจากทรง ต่อไปครับผมหมดแล้วดิ ใช่ปะหมดแล้วว้าว สวยเกินอาจารย์จัดไปครับผม สี่พัน เอ้ยสี่พันทุยสี่ร้อยสี่เพชรครับ สี่ร้อยสี่สิบเพชรโอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม มาชมตัวรถจริงกัน เออโคตรสวยครับผมน้ำเงินน่ะน้ำเงินจ๋าเนี่ยลูกพี่ โอ้โหเปิดไฟแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ว้าว เปิดฝากระโปรงไม่ได้หรอวะ เครื่องอยู่ข้างหลังใช่ปะเอาดีๆอุ้ยเครื่องอยู่ข้างหลัง อุ้ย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 ดูดิอย่างเฟี้ยวอ่ะ นี่ อย่างเอาขออนุญาตชมวิดีโอแป๊บหนึ่ง โอ้โห my god รถใครวะเนี่ย อุ้ยแคปล่าด้วย สวยจัด โอ้โห โอ้โห อย่างเอา อืม เราจะไปเที่ยวแล้วก็เอ้ยนี่มันอัปเดตมาใหม่นะครับผมนี่มันเพิ่มเมืองมาด้วยนะ มันมีจะมีกี่เมืองวะเนี่ยมีตรงนี้ เมืองนึงนะครับผม แล้วก็นี่ทะเลทรายโอ้โหอันนี้เหมือนเดิมนะ นี่ เฟี้ยวจ้าดบอกเลย จะไปตรงไหนก็ได้นะนี่ ซากุระอยากไปตรงนี้อ่ะอุ้ยตรงนี้น่าสวยว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกันนะครับ นี่ โอ้โห อันนี้พี่ลบพี่เอาพวก เอ ไอ อะไรออกมาหน้าจอมันจะได้โล่งๆดูสะอาดตานะ อุ้ยหุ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 ยมีโอ้โหมีคนดูด้วยนะครับผม ขออนุญาต ขออนุญาตลงจากรถเลยละกัน เออหือ ขออนุญาตลงจากรถเลยละกัน โอ้โห my god รถใครวะเนี่ยโคตรสวย ทรงโคตรสวยเลย โอ้โห ขึ้นรถเลยครับผมดูค่าขึ้นรถครับฟ้าบอือหือเฟี้ยวจ้าโลตัสของพ่อ ไปผมเมืองนี้มีอะไรบ้างเรายังไม่เคยมาเลยนะดูทรง โอ้โห my god แล้วรถแรงด้วย โอ้ย โอ้โหโอ้โห อุ้ยบรรยากาศดีว่ะ บรรยากาศดีจัดบรรยากาศดีจัด รถแรงด้วย อุ้ยที่นี่คือที่ไหนครับ ที่นี่คือที่ไหนครับที่นี่คือที่ไหนครับ เออเรา drift โชว์ drift โชว์เป็นไงล่ะเรา drift โชว์ drift โชว์ โอ้ยโอ้ย หล่อจัด หล่อจัด บอกเลยว่าหล่อจัด อุ้ยสวยว่าสนามนี้เมืองนี้สวยมาก อุ้ยเข้ากับสีรถมากเลย อุ้ย เมืองซากุระ โอ้โห my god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  ภาพนี้สวยภาพนี้สวย <laughs> เกมนี้ไม่มีอะไรอ่ะมีแต่ถ่ายรูปอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ไม่เน้นแข่งเน้นถ่าย โอ้โห หูยหูย หูยหูยหูยโอ้โหลูกพี่จะหล่อไปไหนล่ะครับลูกพี่โอ้โหโอ้โหลูกพี่หล่อเกินไปเปล่า โอเคเรียบร้อยไป อุ้ยแต่สวยจริงว่ะตรงเนี้ยโคตรสวยเลย สวยมากเมืองซากุระ โอ้แล้วรถแรงครับผม พาคนผู้ชมเที่ยวนะ โอ้โห อุ้ยตรงนี้อะไรอ่ะขออนุญาตแป๊บ โอ้โห ขออนุญาตจอดข้างทางเลย มีโอโบจิด้วยโอ้โห สวยเกินอาจารย์ ดูดิถนนเปียกๆด้วยนะ ไปต่อครับผม โอ้รถสวยจัด สวยจริงสวยจริง ใครแต่งก็โคตรสวยเลย โอ้โหดูตรงนี้ครับอย่างสวย มา ดูแผนที่นี้มันจะได้ไกลแค่ไหนวะ โอ้โหแล้วรถเราแบบโคตรเทพอะ โอ้โห เฟี้ยวจัด โอ้โหเมืองกว้างจัดเลยว่ะ นี่มันสนามดริฟต์โตเกียวชัดๆ โอ้โห เมื่อไหร่จะลงเขา โอ้โห โหถนนโคตรโล่งอ่ะ โอ้รถสวยจริงว่ะ รถเราสวยมาก โอ้มีร้านคาเฟ่ข้างโอ้ยดูดิดูภาพดิยังสวย สวยเกิน โอ้ my god ชอบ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 สุดๆ โอ้โหเข้าเส้นชัยเสย เฉยเลย โอ้ยตันแล้วว่ะ ประมาณนี้เหรอวะแผนที่มีแค่นี้ใช่ไหมอ๋อแผนที่มีประมาณนี้คุณผู้ชม โอ้ยดับรถโคตรเท่ นี่ฮะทะเลทราย อุ้ยยี่สิบคนเลยเหรอ อุ้ยคนเข้ามาโคตรเยอะ แล้วเขาก็จะบอกว่ารถเราสวยจังอะไรเงี้ยมันปิดแจ้งเตือนได้เปล่าวะไม่ปิดได้ อ้าวปิด ยู ไอ ได้เฉยเลย โอ้แบบนี้ก็สวยสิครับภาพ เดี๋ยวนะโอ้รถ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  ไหนยังไม่เห็นเพื่อนเราเลย คนเข้ามาโคตรเยอะเลยนะ เมืองทะเลทราย ยังไม่เจอพวกนะยังไม่เจอพวก อ๋อกูว่ากูร่วงไม่น่ารอด โอ้ยนี่ไง โอ้ยเจอพวกแล้ว ตามเข้าไปครับผมรถเราแรงอยู่แล้ว เป็นเหมือนรถเขาจะแรงกว่า เฮ้ยรถเราแรงกว่าอยู่แล้ว โอ้ยเริ่มคนเริ่มเยอะแล้วอะ มันกระตุกอะ นี่ฮะทะเลทรายก็ประมาณนี้นะ โอ้คนเข้าเยอะว่ะ โอเคพอรู้เรื่อง ดูดิคนโคตรเยอะ ตรงเนี้ยเยอะมากตรงเนี้ย โอ้โห my god นี่มันประเทศอะไรกันเนี่ยประเทศจีนหรอ โอ้ โอ้มีรถไฟด้วย โอ้ my god สวยมาก โอ้ไปได้หลายทางเลยอะ โอ้ แถวนี้น่าจะมีคนดูจากทรง โอ้ยไปตรงไหนได้บ้างโอ้โหไปได้ทุกทาง ไปได้ทุกทาง โอ้ยอย่างสวยอะ น้องๆ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แมปโคตรกว้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเลยครับผม ตามเส้นทางเลย ก็คือแล้วตรงนี้เราจะไปตรงไหนวะเนี่ย อันนี้คือจุดอะไรอะ เติมน้ำมันเหรอไม่ใช่ โอ้ยเมืองอย่างกว้าง มันสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะ อืม อุ้ยรถคันนี้ขับดีมากเลยว่ะ อุ้ยมีจุดพลุด้วยไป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 ตรงจุดพลุ ตรงไหนอ่ะนี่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  อุ้ยจุดพลุเต็มเลยว่ะ ตัวเมืองน่าจะอยู่ตรงนู้นนะดูจากทรงละ โอ้ my god อู้ อุ้ยไปตัวเมืองไปตัวเมืองไปตัวเมืองกันโอ้ยมีเรือด้วยนะข้างๆแม่น้ำ โอ้ my god โอ้ย นี่ไงฮะที่ว่าจุดถ่ายรูปก็คือตรงนี้เอง ที่ว่ามันขึ้นอืม สวยจ้า สวยจ้าสวยจ้าสวยจ้า นี่นะฮะโอ้โหแต่มันมองไม่เห็นรถว่ะ ไม่เป็นไรครับประมาณนี้คร่าวๆโอเคครับผมก็คลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเวลาหมดหมดเวลา <laughs> บอกเลย เฟี้ยวฟ้ามากดูท่าเดินเนี่ยโอ้ตะมูตะมิจัดโอ้โอ้โอ้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเวลาหมดเวลาแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง หนึ่ง สี่ สี่ พี ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายยาฮู
Here we go.